ตำรวจไซเบอร์รวบสองประธานบริษัทจดทะเบียนนิติบุคคลเปิดบริษัทบังหน้าฟอกเงินให้กับเว็บพนันออนไลน์ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตำรวจไซเบอร์ได้เข้าจับกุมตัวในนุนามสมมุติอายุ สี่สิบสาม ปี และในพิษนามสมมุติอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี โดยก่อนหน้านี้เจ้าที่ตำรวจได้มีการสืบสวนพบเว็บพนันเว็บหนึ่งมียอดสมาชิกกว่า หนึ่งหมื่น คน เปิดให้บริการมานานกว่า สอง ปี มียอดเงินหมุนเวียนรวมกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อเดือน มีรูปแบบการโอนเงินเพื่อเข้าเล่นพนันออนไลน์ผ่านระบบบัญชีธนาคาร ในนามนิติบุคคลจำนวน สอง บัญชี โดยมีชื่อในนุและนายพิษเป็นประธานบริษัททั้งสองแห่ง จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินพบว่าทั้งสองบริษัทไม่ได้ประกอบกิจการจริงตามที่จดแจ้งแต่อย่างใด แต่จดทะเบียนบริษัทขึ้น เพื่อใช้เปิดบัญชีธนาคารสำหรับฟอกเงินที่ได้จากการเปิดเว็บพนันออนไลน์ดังกล่าว เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้สืบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้กระทำความผิดทั้งสองราย โดยสามารถจับกุมตัวในนูได้ในพื้นที่เขตคลองสาน ส่วนในพิษได้เข้ามอบตัวกับตำรวจไซเบอร์ เบื้องต้นทั้งสองรายให้การรับสารภาพก่อนจะถูกควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป